สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องไปกับปาย และตอนนี้คุณอยู่ในช่วงปายรีวิวนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของอุปกรณ์ส่องสว่าง ตอนนี้ผมเพิ่งได้มานะครับ แต่ว่า ผมลอง drop test ดูแล้ว ค่อนข้างดี แต่หารีวิวไม่ได้เลยนะครับ จริงหารีวิวไม่ได้เลย ผมหาอันที่ไปเจออันนึงที่มันค่อนข้างใกล้เคียงนะ มันรูปทรงมันอาจจะคล้ายๆอะไรเงี้ย แต่ราคามันค่อนข้างที่จะแรง ราคาติดหลักแบบเกือบพันหรือว่าหลักพันหนึ่งเลยอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าผมไม่กล้าลงทุน <laughs> อาจจะรู้สึกว่าแพงแหละ เออใช่มันแพง เพราะว่าผมไม่ชอบอะไรที่มันแบบมันอันแค่นั้นเอง <laughs> แต่ว่าโหราคามันสูงอะไรเงี้ย ผมเลยดูตัวนี้มา ตัวนี้เป็นของงานจีนนะครับ ตัวเนี้ยราคาตกอยู่ที่ตอนนั้นผมได้มาอันละ170 บาท 170 บาท มีอะไรให้คุณบ้าง มันจะมาแบบนี้เลย โอ้ ดูดีมีหูหิ้วแบบนี้ให้นะครับ หิ้วแขวนแบบนี้ อย่าลืมตัวนี้สามารถปรับได้ เพราะว่า มันเป็นไฟ LED โอเคไหม ตัวนี้น่ะ เป็นซิลิโคนนะครับ ตัวแฉ่งที่มันให้มาตัวเนี้ยแฉ่งจะเป็นซิลิโคน ซึ่งผมมองว่าเป็นข้อดีนะ เป็นซิลิโคนเป็นข้อดีตรงที่ว่าเราต้องการที่จะใช้พื้นที่จัดเก็บบางทีเนี่ยถ้าเกิดเป็นโลหะหรือเป็นพลาสติกเนี่ย ถ้าเป็นโลหะยังไม่ค่อยน่ากลัว แต่ถ้าเป็นพลาสติกโดนกดโดนทับขึ้นมาหักแตกเสียหายขึ้นมาเนี่ยเสียดายนะ แบบเนี้ย คุณจะหักจะงอจะบิดเต็มที่เลย ไม่เสียหายแน่นอน นะครับ เราจะมาพูดถึงตัวของ โคมไฟกัน ตัวของโคมไฟเนี้ย มีไฟทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีไฟทั้งหมด 5 step 5 step นี้สามารถปรับความเข้มแสงหรือว่าความสว่างได้นะครับ อย่างไฟตัวนี้ปุ๊บปรับตัวนี้เป็นไฟฉาย ซูม ซูมเข้า ซูมออกปุ๊บ แล้วก็สามารถกดค้างเพื่อที่จะลดแสงเพิ่มแสงได้ นี่คือข้อดีนะ ปรับปุ๊บ แต่ว่าในโหมดของไฟฉายเนี่ย กดครั้งแรกจะเป็นไฟฉายแบบสว่างสุดเลย พอเปิดครั้งที่2ปุ๊บ จะเป็นไฟฉายที่แสงมันจะ drop ลงมานะครับ พอกดครั้งที่3จะเป็นไฟกระพริบ แล้วก็พอกดครั้งที่4ก็จะเป็นไฟออก warm warm ขาวๆหน่อยๆ ประมาณนั้นไม่ขาวซะทีเดียว แต่ก็ออกขาวๆแหละ ขาวๆส้มๆ ตัวเนี้ยถ้าเกิดเปิดไฟสว่างสุดอ่ะ มันจะให้ระยะเวลาทำการอยู่ที่ กี่ชั่วโมงนะ 3-4 ชั่วโมงนะ ถ้าที่ผมเคยจับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณปรับลงมาให้แสงต่ำสุด ซึ่งผมย้ำนะ แสงต่ำสุดเนี้ยพอเพียงกับการใช้งานแล้ว เพราะมันเป็นไฟประดับ เก็ตปะ บางทีเราอยู่ในแคมป์อ่ะ เราไม่ต้องการให้ไฟมันสว่างมากจนเกินไป มันจะทำให้เสียบรรยากาศได้ แล้วก็ผมไม่ได้มีมันแค่อันเดียว <laughs> ผมมีมันเยอะ โอเคนะ เมื่อเรามีมันเยอะปุ๊บ เราก็กระจายแสงตามจุดตามจุดไป แล้วก็พอยิ่งเราปรับให้แสงมันอยู่ในโหมดต่ำสุดเนี่ย มันสามารถอยู่ได้นานนานมาก แล้วก็แสงสุดท้ายจะเป็นแสงเนี้ย ผมชอบมาก เป็นแสงออกส้มเลยอะ วอมๆส้มๆ แล้วก็ปรับให้อยู่ต่ำสุด พอปรับให้อยู่ต่ำสุดเนี้ยปุ๊บ ผมจับเวลาให้แล้วนะ ตัวเนี้ยไฟอยู่ได้ถึง 9 ชั่วโมง 9 ถึง 10 ชั่วโมงนี่อยู่ได้นะ แบตยังไม่หมดนะ ยังเหลือ 1 ขีด ผมว่าเฮ้ยดีเลยนะ ในราคาแค่ 170 คุณได้ไฟตั้งหลายโหมด แถมสีออกมาสวย ดูบุคลิกของมันก็ไม่แย่นะ มันสู้ได้นะ หน้าตามันสู้ได้ มันแขวนได้ ระยะเวลาในการใช้งานยาวนาน ตัวนี้ข้างบนก็จะมีในเรื่องของปุ่มจุดชาร์จนะครับ เป็น Type C แล้วก็จะมีปุ่มกดสวิตช์เปิดปิด ซึ่งมีสวิตช์เดียว แล้วก็จะเป็นแบบกดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้โหมดที่เราพึงพอใจอ่ะ แล้วก็จะมีแถบบอกสถานะแบตเตอรี่ 4 จุดนะครับ แล้วก็จะมีหูแขวน โอเค อันนี้ก็บอกแล้ว สามารถขยับปรับเข้าออกเพื่อปรับซูมขยายได้นะครับ โอเค กับเฉ่งหนึ่งอัน ตัวนี้ผมว่าโอเค แน่ สำหรับคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะดูคลิปเต็มเนี่ย สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ YouTube ไปกับปายแค้มป์ปิ้งนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยอีกหนึ่งช่องทางนะครับ สวัสดีครับ